สวัสดีครับเข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ เราจะแกะกุ้งเราเพื่อจะเอากุ้งไปผัดกะเพราหรือจะเอาไปทำอะไรต่างๆเราใช้วิธีนี้แกะเปลือกกุ้งได้แบบไวเลยครับไม่ต้องแกะเปลือกกุ้งทีละชิ้นทีละชิ้น จุ๊บที่ปิดของมอเตอร์ไซค์ ถังของนม แล้วผมจะใช้ทำอะไรมั่งเดี๋ยวไปรับชมกันนะครับ ผมจะแกะกุ้งให้ดูเลยนะครับเราก็หยิบกุ้งเราขึ้นมา เราก็เตรียมช้อน เราเอาตรงด้านตูดของช้อนนะครับเสียบเข้าไป ที่ข้างหลังกุ้งแบบนี้นะครับ เสียบเข้าไปเลย เสียบเข้าไปหรือดันเข้าไปแบบนี้นะครับ พอดันแล้วเราก็บิด กุ้งออกเห็นไหมครับเราก็ได้ตัวกุ้งแบบสวยๆ เราไม่ต้องแกะเปลือกกุ้งทีละชิ้นทีละชิ้น เราก็ได้กุ้งมาแล้วครับ เราใช้วิธีนี้ได้เลยนะครับเราไม่ต้อง ไปแกะเปลือก กุ้งออกทีละเปลือกทีละเปลือกเราใช้วิธีนี้เลยครับ เสียบเข้าไปข้างหลังกุ้งแบบนี้ เราก็ดัน ดันเข้าไปเลยครับ พอดันเข้าไปเราก็ดึงแบบนี้เลยครับ แล้วเปลือกกุ้งก็จะหลุดออก เห็นไหมครับ เราใช้วิธีนี้ สะดวกสบายเลยครับ จุ๊บปิด ของยางรถมอเตอร์ไซค์ เราใช้ทดแทนใส่ ตัวปิดของใบพัดลมเราได้เลยนะครับถ้าตัวปิดของใบพัดลมเราหักหรือหาย เราใช้จุ๊บ ปิดของยางรถมอเตอร์ไซค์ใส่ทดแทนได้นะครับ นี่แล้วก็ถอดของเก่าออก ถ้าเราทำหายหรือหัก เราใช้จุ๊บ ของ ล้อรถมอเตอร์ไซค์ใส่เลยครับใส่เข้าไป นี่นะครับแล้วก็หมุน พอเราใส่แน่นแล้วใช่ไหมครับผมจะเปิดพัดลมให้ดูเลยนะครับ เราใช้จุ๊บ ที่ปิดยางรถมอเตอร์ไซค์ ของล้อรถมอเตอร์ไซค์ทดแทน ตัวปิดของพัดลมเราที่หักหรือหายได้เลยนะครับ เราทานนมในถังหมดแล้วเราเอาถังมา DIY ก็มาเจาะรูข้างบนลงไปเลยครับเจาะแบบนี้ เจาะให้รอบเลยนะครับ พอเราเจาะแบบนี้แล้วเราก็ไปเติมน้ำใส่เลย พอเราเติมน้ำใส่ได้แล้วเราก็ฝาปิด หมุนให้แน่นเลย ตอนนี้ผมหมุนแน่นแล้วนะครับผมใช้ทำเป็นฝักบัวรดน้ำ เราก็เอาฝักบัวเราที่เราทำรดน้ำได้เลย เราใช้รดต้นไม้ต้นใหญ่ต้นเล็กได้หมดเลยครับ ผมใช้ทำเป็นฝักบัวรดน้ำชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมขอบคุณครับ